อ่ะมาดูคลิปกันต่อครับคุณผู้ชมครับ เป็นการ จับปลาในบ่อเลี้ยงปลานะครับคุณผู้ชมครับ ที่ซอยวัดอุทัยเขตลาดกระบังกรุงเทพมหานครนะครับเป็น พื้นที่รอบนอกของกรุงเทพนะครับแต่ก็เขาก็จะเลี้ยงปลากันนะครับแถวๆนี้นะครับ เขาก็จะเลี้ยงปลาเลี้ยง กุ้งกันนะครับแถวๆนี้แต่ตรงนี้เป็นบ่อเลี้ยงปลานะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า ปลาในบ่อนี้จะเยอะไหมนะครับคุณผู้ชมครับนี่กำลังลากมาแล้วครับโอ้โหปลาดิ้น อ่าเขาเรียกอะไรนะครับถ้าเป็นภาษาอีสานเรียกว่าดิ้นโด่งเด่งโด่งเด่งเลยครับโน่นครับ เยอะทีเดียวครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าบ่อนี้จะเยอะไหม มีการสูบน้ำออกก่อนนะครับก่อนที่จะทำการลาก ลากตะข่ายแบบนี้นะครับคือปกติน้ำมันจะสูงอยู่พอประมาณแต่ว่า เขาก็จะสูบน้ำออกให้มันเหลือน้ำน้อยๆแล้วก็ใช้ตาข่ายแบบนี้แหละครับลากนะครับคุณผู้ชมครับ ใช้ตาข่ายแบบนี้ลากนะครับ นี่ครับกำลังลากมาแล้วครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เขาก็กำลัง ลากมาแล้วครับนี่ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า จะมีปลาเยอะไหมบ่อนี้นะครับ เป็นบ่อเลี้ยงปลานะครับของชาวบ้านนะครับที่ซอยวัดอุทัยนู่นครับคุณผู้ชมจะเห็นหลังคาวัดอุทัยเลยสีแดงๆโน่นแหละครับหลังคาวัดอุทัยนี่คือ บ่อเลี้ยงปลาในซอยวัดอุทัยนะครับเขตลาดกระบังนะครับกทมครับ ดูครับปลาเริ่มเต้นเริ่มดิ้นขึ้นมาแล้วครับนี่ครับโอ้โหเยอะเลยครับ อือหือ ถ้าจะเยอะครับคุณผู้ชมบ่อนี้โอ้โหเต้น ปลานี้สนั่นบ่อเลยครับ อือหือเยอะครับคุณผู้ชมบ่อนี้ นี่ครับ อือหือเยอะมากครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดเลยครับ โอ้โหเยอะครับคุณผู้ชมครับสุดยอดครับนี่ครับ อือหือปลาเต้นเยอะเลยครับคุณผู้ชม สุดยอดเลยครับ วันนี้ Sisaket Channel นะครับอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับมาดูชาวบ้านจับปลากันนะครับคุณผู้ชมครับ ที่ซอยวัดอุทัยเขตลาดกระบังแหละครับเป็นบ่อเลี้ยงปลานะครับแล้ว พอเขาเลี้ยงได้ที่นะครับเตรียมเตรียมตัวที่จะจับขายก็จะมา จับแบบนี้แหละครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห บรรยากาศแบบนี้ครับทางศรีสะเกษบ้านเรา ก็จะไม่ได้ใช้ตาข่ายจับแบบนี้แล้วก็บ่อส่วนมากก็ไม่ได้เลี้ยงนะครับทางทางศรีสะเกษนะครับก็จะ เป็นปลาธรรมชาติแต่นี่คือปลาเลี้ยงนะครับแล้วก็จับแบบนี้ครับมีวิธีการที่จับแบบนี้นะครับ อ่ะคุณผู้ชมครับ อ่ะนนครับคุณผู้ชมครับ อ่ะเดี๋ยวผมพาเดินมาดูใกล้ๆครับคุณผู้ชม โอ้โหได้เยอะทีเดียวครับคุณผู้ชมครับ อือหือได้เยอะมากครับ ก็ไล่ต้อนไล่ต้อนปลามานะครับตรงนี้เขาก็จะไล่ต้อนกันมาแบบนี้นะครับ อือหือเอามาแล้วครับไล่ต้อนมาแล้ว นี่ครับ ปลาเต้นกันเลยครับคุณผู้ชมครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันครับ โอ้โหได้เยอะครับบ่อนี้ครับคุณผู้ชม ซึ่งบ่อนี้เยอะทีเดียวครับ นี่ครับ อือหือคุณผู้ชมครับ อือหือดูครับ บ่อนี้เยอะมากครับคุณผู้ชม ดูครับ ปลาเยอะทีเดียวครับ นะเดี๋ยวเรามาดูกันครับทีนี้ นี่ก็คือขั้นตอนนะครับ วิธีการที่เขา ตักปลาขึ้นมาแล้วก็จะส่งส่งต่อกันมาแบบนี้นะครับนี่ แล้วก็จะเอาไปล้างที่โน่นแหละครับ คุณผู้ชม นี่ครับ นี่ครับ อือหือสุดยอดครับ ก็จะส่งต่อกันมาแบบนี้นะครับนี่แล้วก็เอาไปล้างนะครับ ทางด้านโน้นนะครับ ล้าง